สวัสดีนะครับ
เปลี่ยนหรือเปล่า
ไม่ไม่
ทำไมมันเล็กกับตัวเนี้ยร้อยห้ามันต้องห้าสิบฟันเลย
นี่ผมเปลี่ยนนี่
เท่าไหร่
เสี่ยคริสมาแล้ว
ยี่สิบ เจ็ดสิบยี่สิบร้อยห้ายี่สิบสอง
มัน
อันที่ดีไปเอาตัวนั้นมาใส่คืนเลยที่ซื้อมาใส่ ที่ขายตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันจะได้เกลียวได้เกลียวเกลียวแต่เป็นมีดเท่าเดิม เป็นมีดเท่าเดิมไม่งั้น มันหลวม
ถ้า ถ้าได้พวกนี้หลวมเลยเนี่ย
ถ้ามันเร็วอ่ะตอนนี้เร็วแล้วเพราะว่าแต่มันจะติดเนาะมันยี่สิบฟัน
โอ้ ดูแต่เร็วจนแบบต้องทดเพื่อนี่เอาใส่ทาน ดันเลย
เร็วเร็วเกินก็สั่นนะ
พอเร็วอันนี้เร็วหมดเนาะ ตอนนั้นได้ทดไหม
ทดทดอันนู้นอันนู้นทดนู้นกระจายหมดแล้วนี่เลยเนาะ
หมดหมดแล้วนี่ เออนี่หมดแล้วนี่
สองปีแล้ว
เอาเอาของเดิมมาใส่ที่ว่าก็เปลี่ยนตัวนี้
เปลี่ยนตัวนี้เหมือนคันนู้นนะ คันนู้นเปลี่ยนนะ
เท่าไหร่ เราเท่าไหร่
ไม่รู้ช่างเทคเปลี่ยนไม่รู้เปลี่ยนอะไรเลย
แต่ละอูทำไม่เท่ากันนะ
ฮะ
แต่ละอูทำไม่เท่ากันหรอก
เร็วหรือช้าดีกว่า
แล้วแต่ความชอบ
ตอนแรกไอ้คันใหม่ว่าแบบว่าเราเราลืมนึกเดี๋ยวว่าเวลาเรา รอบตามเกียว ถ้ารอบตามเกียวมันจะไม่หมุนเลยได้เดิมๆมันเนาะ
ช้าอึ้งชนต้นข้าว
อืมใบมีดมันช้าเนาะ
แต่ทีนี้ ทีนี้ว่าคิดไปคิดมาเอาเอาตั้งแต่รอบ
เบมี่น่ะให้มันอยู่เท่าเดิมถ้าจะทำอ่ะทำเกลียวแล้วหัวเกลียว
ให้เนี่ยมันเร็วอันนั้นเร็ว
เบมี่เบมี่อย่าไปเพิ่มมัน
โอ้แต่มันไว
ดูอยู่อะไรวะต้น โอมเนี่ย
โอ้เดิมเดิม
เอาอะไรล่ะ
ไปซื้อเครื่อง ร้าน บูชา
แสดงว่าสิของจะคิดทดทดตรงนี้ใช่ไหม ทดกันเนาะไม่ได้ทดนี่
ใช่อ่าเดินทดเดินลง
นี่คือ ช่างที่มา
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก
อืม
ดัดแปลง
หลวมมันนะ
อืม
ดัดแปลงเกลียวดันนะครับเกลียวดันหรือว่าจะเป็นสเต็ปไหนไอ้ตัวไอ้ตัวนี้เป็นของช่างด้วยบ่
หลวมยันเบ้า อันนี้ของช่างคมกิจคนละค่ายครับ
ผมคิด
ครับ
ของช่างมาจากค่ายไหนนี่
ผมงานสร้างงานสร้างเอง
งานสร้างเอง
ครับ
อ๋อมันมันแตกต่างกันไหม
ของเขาจะเป็นใบเลดหมด
ใบเลดของเราล่ะ
ครับใบเลดลำเลดของผมเป็นใบเหล็กใบเหล็กหัก โขบตรงเนี้ย
อ๋อ
ใบเหล็กโขบ
เดี๋ยวให้ช่างเขาแนะนำดูอ๋อไหนมีมีตัวไหนของช่าง
ครับ
เนี่ย
นู่นจะไปถอดไปนู่นแล้ว
เดี๋ยวมาดูไอ้ตัวนี้ก่อน ไอ้ไอ้ไร
นะ
ไอ้ดูคอสปริงเนี่ย
ไอ้ไรส้มๆนี่
คอสปริงมา
ไอ้ช่างเขาแนะนำ ไอ้ตัวนี้ล่ะ นี่อะไร ของช่างเลยบ่
แล้วมันจะดัง
อ๋อดัง
เวลาเจอข้าวหน้าน้ำมันก็จะกระโดดหนี ครับ
กระโดดนี้
ครับมันจะไม่เจอปัญหาติดคอ
มันจะไม่ติดเลยบ่
ครับ มันอาจจะมีติดบ้างแต่น้อยกว่าเดิม
อ่า
ครับมันไม่หงุดหงิดเหมือนเดิม
อ๋อ แต่ช่วยได้เยอะนะ
จะได้เยอะครับ
อืม
เข้าก็ง่ายคลายก็ง่ายแล้วก็ปรับตั้งง่าย
อ๋อปรับตั้งง่าย
เวลาจะปรับตั้งเราก็คลายน็อตตรงนี้ออกแล้วก็ขันตรงนี้
อ่าตัวนี้ อ่า
ครับ ถ้าอยากได้แข็งๆก็ปรับตั้งสปริงได้ ปรับสปริงปรับตั้งได้
อ๋อ เดี๋ยวเอานี่หนึ่งจุดแล้วครับ อันนี้ช่างอยู่อยู่ไหน
อยู่สุรินทร์อำเภอศรีนรงค์ครับ
สุรินทร์อำเภอศรีนรงค์
ครับ
อ๋อ
ติดถนนเส้นหลักที่หัวสะพาน
นี่นะครับ
ไอ้ไฟให้ดู
สามารถดัดแปลงได้ทุกจุดไหม
ครับทำได้ทั้งคัน
คูโบต้าอ๋อได้ทั้งคันอยากให้ไปบิ้วให้ไปอะไรก็ได้เลย
ไปได้ครับหาที่ได้
หรือว่ารับเข้าไปที่อู่ไปทำที่บ้านได้
ก็ถ้าทำทั้งคันแนะนำให้เข้าไปที่อู่
อ๋อทำที่อู่เนาะ
ของมันครบกว่า
เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวเราไปดูตัวดำก่อนตัวช่างก่อน
นั่นเห็นใน TikTok ไหมช่างเนี่ย ใช่ไหม ใน TikTok ไหม ที่ดังๆนะ
นี่เราปฏิบัติการ
พี่พี่เหมือนดูอยู่นะ
ปฏิบัติการมาก
ว่าตั้งง่ายมากเลยเนาะก็จะปิงอะ
ทำมาดีๆก็ไปตัดของเขา
น็อตมันใหญ่กว่ากันเนาะ
คันใหม่เลยนะ
อืม งั้นนอนมันใหญ่แล้วมันตั้งง่ายด้วยมันตั้งแค่ตรงนี้เองกระรัดนี่
ตบแต่งพี่น้อง
วายนู่นเนาะ
เล็กนิดเดียวนะ
มุนละนั่นแหละ
อันเดิมอ่ะ
หมุนยากด้วย
ชอบรุ่นพร้อมด้วย
อันนี้เป็นเกลียวเดิม
โอ้ย
เป็นเกลียวเดิมระยะมันระยะมันไม่ค่อยได้ระยะมันแค่สี่สิบแปดเซน
แบบเป็น
เป็นเกลียวดำ ยิ่งยิ่งมันกลิ้งนานมันยิ่งเข้ามาเป็นก้อนนะครับข้าว
อืม
ยิ่งกลิ้งนาน
แต่ทำไมมันทำมาเยอะ
สี่รอบ รอบกว่าจะขึ้นกองมันก็กลายเป็นก้อน
ปัญหา ลองติดปัญหาไหม
นิ้ว นิ้วจะโผล่ก็แรกๆถ้ามันถ้ามันแน่นมันก็เป็นเรื่องดี แน่นแต่พอมันหลวมไปก็จะกลายเป็นติดแล้ว จะกลายเป็นติดคอ
ตัวให้มันอยู่หรอกเอาลงมาเลย
เดี๋ยวเราไปดู
อืมจวดอยู่ ปีนี้จัดเต็ม <laughs> มันจะตั้งง่ายกว่าตัวเก่าเยอะ
เอาเลยไหมกิติด
โอ้ยยังไม่มีงบเลยปีนี้
ราคา
ดูข้าววะหนู
ข้าวจะได้เกี่ยวแล้ว
<laughs> ยากไอ้ข้าวนี่แหละ ไม่รู้จะเกี่ยวไหนครับปีนี้ เห็นช่างนนท์ก็ทำอันนี้ตรงนี้เนาะ ฮะ เห็นเห็นตัวไอ้นนท์น่ะก็ว่าถ้ารองอยู่นี่ให้มันสูงหน่อยมันจะยกปากได้สูงเวลากินกันนามันไม่ ไม่รู้อะ มันมีหลายสูตรนะ
หลายสูตรหลายแนว
หลายแนว
แล้วแต่อู้
เออ โอ้ตั้งง่ายมากเลยชอบแต่
ก็คันอันนี้ออกเนาะ
อืม
ก็ตั้งอันนี้เอา
อันนี้ค่าติดตั้งเขาเท่าไหร่
อันนี้ ของมิตรภาพ
อ๋อ ราคานี่ ต้องถามช่างเองนะราคา <laughs> อันนี้มาให้เสี่ยคิดโปรโมทให้ก่อน
แต่ตอนแรก ถ้าว่า ของเดิมมันอ่ะมันไม่ค่อยรูดเราก็ไม่ได้เปลี่ยนหรอกแต่ว่ามันรูด
อืม มันรูดบ่อยเนาะ
เวลาเวลาเราตั้งหลายๆครั้งนะ เกลียวล้มเลย แค่นี้
นั่นแหละ
อะไรกันงานเดิมเลย
นี่นนเพิ่งถอดใช่ไหม
นี่นี่ก็เห็นอยู่เนาะ
นั่นแหละ มันเล็กเนาะ
น็อตเบอร์ น็อตเบอร์สิบสี่อ่ะ
นั่นแหละ
อันนี้น็อตเบอร์อะไรเนี่ย เกลียวยังใหญ่เลย
เที่ยวยังใหญ่จบเลยอะ เฮ้ยถูกใจปลาแล้ว
ยับเลย
เย้
ดารวดเลย
วิ่งเลยเนาะ
ถ้าวิ่งหนีเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปรีวิวทางช่างกันตรงนั้นครับ